ข้าวต้มมัดนมตั้งหวานมันอร่อยค่ะ
ถ้าหากบางคนทำไม่รู้วิธีใครมาห่อก็ห่อได้พันๆไปแต่พอไปหลวมแล้วพอไปมัดเนี่ยมันจะหลวมนั่นก็ไอ้น้ำมันเข้ามันจะแฉะบานมาก